เอาล่ะครับ สวัสดีเพื่อนๆ แฟนๆ Counter Side ด้วยนะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับผมว่าเป็นสิ่งที่เพื่อนๆ หลายคนเนี่ยน่าจะสงสัยนะครับว่าเวลาเรามาเล่นเกมนี้ใหม่ๆเนี่ยเราควรจะใช้ตัวละครหรือเปิดหาตัวละครอะไรเป็นตัวแรกๆนะครับแน่นอนว่าสิ่งที่สำคัญระดับต้นๆของ ID ใหม่นะครับก็คือแนวหน้าที่สามารถยืนแทงให้ทีมได้นั่นเองนะครับโดยที่ในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาแนะนำตัวแนวหน้าต้นเกมนะครับก็แน่นอนว่าจะเป็นตัวที่หาได้ง่ายๆ ต้นเกมก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็อุปกรณ์สวมใส่ แล้วก็จะแนะนำแบบละเอียดเลยนั่นเองนะครับ โดยที่ปกติแล้วเนี่ยแนวหน้าในเกมนะครับเราก็มักจะใช้ตัว awake กันนะครับตอนช่วง late game นะครับแต่ว่าต้นเกมนะครับผมที่เพื่อนๆแบบเปิดตัวฟรีหรือว่าต้องการที่จะหาตัวละครแบกต้นเกมนะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำตัวละครต้นเกมให้นะครับที่ผมใช้ในการแบกต้นเกม และต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าหากว่าไม่ได้พูดทุกตัวละครเพราะว่านี่จะเป็นตัวละครที่ผมเล่นจริง ๆ และผมมั่นใจว่าสามารถแบกต้นเกม และมีประโยชน์ตอนหลังได้ด้วยนั่นเองนะครับผมโดยที่ตัวละครที่เราจะยกขึ้นมาเนี่ยจะเน้นความคุ้มค่านะครับก็หมายถึงว่าสามารถลง PVE ได้ PVP ได้และสามารถใช้ได้ในหลาย ๆ คอนเทนต์นั่นเองนะครับไม่ใช่ตัวเฉพาะทาง เพราะฉะนั้นตัวละครที่ผมจะแนะนำต่อไปนี้เนี่ยสบายใจได้เลยนะครับจะเป็นตัวละครที่ใช้งานได้อย่างคุ้มค่าแน่นอนนั่นเองนะครับโอเคครับสำหรับตัวละครแบกต้นเกมนะครับก็จะเป็น Defender กับ Striker เป็นหลักนะครับผมมาแนะนำตัว Striker อันดับหนึ่งที่ผมแนะนำให้เพื่อนๆอัพก่อนเลยแล้วกันนะครับผม นี่ครับสำหรับตัวละครตัวแรกที่ผมจะแนะนำนะครับก็คือน้อง Ciel Ciel เอางี้ผมไปลองแปลใน Google มันอ่านว่าเซลอ่ะจะให้ผมอ่านว่าเซลไหมผมขออ่านว่า Ciel เหมือนเดิมได้ไหมหรือว่าจะเรียกเป็นชื่อดีมาโลเนียเออเรียกมาโลเนียดีกว่าสำหรับมาโลเนียนะครับจะเป็นตัวละคร Striker ที่ผมแนะนำให้อัพเลยนะครับเพราะว่าตัวละครนี้เนี่ยเป็น SSR ก็จริงนะครับแต่ว่าถึกมากในเกมคือแบบไปเล่นจริงคือถึกแบบถึกถึกเลยนะครับผมแล้วก็เป็นตัวละครที่ skill ดีด้วยนะครับคือผมจะขอพูดถึงภาพรวมของตัวละครแล้วกันนะครับอาจจะไม่พูดทุก skill นะภาพรวมของตัวละครนี้นะครับเขาเป็นตัวละครที่สามารถเอาตัวรอดได้เก่งนะครับผมด้วย skill นี้นะครับผม Special Skill เนี่ยที่เวลาเขาใช้เสร็จแล้วเขาจะสามารถสร้าง barrier ขึ้นมาเป็น 30%ของ HP นะครับและเดิมทีเดียวเนี่ยตัวละครเป็นตัวละครที่มีเลือดค่อนข้างเยอะมากนะครับการเพิ่ม เลือด 30%มาเนี่ยถือว่าทำให้เขาสามารถเอาตัวรอดได้ดีมากเลยนั่นเองนะครับแล้วก็ผมขอไม่พูดทั้งหมดเหมือนที่บอกนะครับผมจุดเด่นของน้องเนี่ยก็คือการลด defense ศัตรู 80%นะครับผมพอเวลาเราอัพ skill ulti ขึ้น level 5นะครับผมเขาจะสามารถที่จะลด defense ของศัตรูได้สูงสุด 80%เลยนั่นเองนะครับผมเป็นระยะเวลาสั้นๆ 4 วินาทีนะครับแต่ก็เรียกได้ว่าทำให้ทีมเนี่ยสามารถทำ damage ได้อย่างดีนะครับแล้วก็จะมี skill ที่เขาจะพุ่งเข้าไปแนวหลังนะครับผมก็จะสามารถทำ damage ใส่ตัว Ranger และมีโอกาสที่จะทำให้ Ranger เจ็บหนักได้นั่นเองนะครับเป็นตัวละครที่ผมแนะนำมากๆเลยนะครับ แต่ก่อนเนี่ยผมจะเล่น Esterosa เดชวเลียมาก่อนนะครับ แต่ว่าพอเวลามาเจอน้องโมโลเนียเนี่ยบอกเลยว่าโคตรดีนะครับผมแบบผมไม่รู้จะอวยยังไง ถ้าเผื่อคุณผู้ชมได้ตัวนี้มาต้นเกมนะครับกล้าพูดได้เลยว่า แบกได้ยาวๆแน่นอนนะครับ เพราะว่าถึงปัจจุบันเนี่ยผมก็ยังพาน้องไปลงบอสยากๆเลยครับบอส170 190 น้องก็ยังยืนไหวไม่ตายนั่นเองนะครับผมเป็นตัวละคร SSR ที่โคตรถึกโคตรดีตัวหนึ่งเลยนะครับผมโอเคเกียร์ที่ผมใส่อยู่ยังทำไม่เสร็จนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตให้ดูเป็น preset แล้วกันนะครับอย่างนี้ tank cooldown เดี๋ยวผมจะลองใส่ให้คุณผู้ชมดูนะครับสำหรับเซตเกียร์นะครับเราจะใส่เป็น tank cooldown นะครับก็คือออฟหลักจะเป็น cooldown แบบนี้นะครับแต่ว่าออฟรองเนี่ยเราจะเน้นเป็นการป้องกันนั่นเองนะครับผมอันนี้ผมยืมมาจากตัวละครอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อให้คุณผู้ชมดูนะเซต tank cooldown ที่เหมาะมากๆนะครับผมก็คือเซต Inhibitor นะครับหรือถ้าเพื่อนๆถามว่าเซตนี้หาจากไหนนะครับก็มาจากบอสหุ่นยนต์นั่นเองนะครับแต่ถ้าต้นเกมนะครับไม่ต้องใส่จริงจังแบบนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าอันนี้คือช่วง late game ผมก็โชว์ให้ดูเลยแล้วกันนะก็คือเราจะใส่เป็นเซต cooldown นะครับผม4อัน แต่ว่าออฟรองเนี่ยจะเป็นสายป้องกันนะครับผม anti-ground damage resist ต้องมีนะครับ เพราะว่าอันนี้เนี่ยช่วยลด damage ได้สูงมากๆเลยนั่นเองนะครับ ส่วนออฟหลักที่1นะครับก็จะเอาเป็น anti counter damage resist นั่นเองนะครับผมเพื่อที่จะเอาไปลง PVP ได้ประมาณหนึ่งนั่นเองนะครับ ก็ผมขอเรียกเป็นอาวุธชุดเครื่องประดับนะครับผมคือมันเป็นขอบนาฬิกามาจะผมขอเรียกเป็นชุดแล้วกันนะครับ ก็เหมือนกันนะครับผมก็ anti counter damage resist anti ground damage resist นะครับและ anti ground damage resist เหมือนกันทุกอันเลยนั่นเองนะครับนี่คือเซต tank cooldown นั่นเองนะครับก็จะเหมาะกับ น้องมาโลเนียที่สุดแล้ว เหตุผลที่ต้องใส่ tank cooldown นะครับเพราะว่า 1 เราต้องการความถึกนะครับอย่างที่ 2 ก็คือเราต้องการให้น้องวน skill ได้นั่นเองนะครับเพราะอย่างที่บอกว่า skill ของเขาเนี่ยจะมีการสร้าง barrier ด้วยนะและ ulti ที่สามารถลดพลังป้องกันศัตรูได้ถึง 80%นะครับถือว่า เป็นตัวละครที่ต้องการวน skill ไวนะครับผมโอเคประมาณนี้นะครับผมสำหรับน้องมาโลเนียไปดูที่ตัวละครต่อไปกันเลยครับสำหรับตัวละครต่อมานะครับผมก็คือ Esterosa นั่นเองนะครับย้อนเวลากลับไปตอนผมมาเล่นเกมนี้เนี่ยผมเลือกได้ถูกตัวมากเลยนะครับเพราะว่าตอนนั้นผมสุ่มและได้น้อง Esterosa มานะครับซึ่งถ้าไม่มีคนนี้เนี่ยผมก็อาจจะไม่เล่นเกมนี้เลยนะครับเพราะตอนนั้นผมชอบน้องเขามาก Esterosa นะครับจะเป็นตัวละครตัว striker นะครับที่สามารถทำ damage ได้และถึกเท่าแท้งเลยนั่นเองนะครับในช่วงต้นเกมนะนี่เป็นหนึ่งในตัวละครที่ balance ต้นเกมมากๆเลยนะครับผมเป็นตัวละครที่แท้งได้ และสามารถที่จะทำ damage ได้ด้วยนั่นเองนะครับตอนที่น้องลงสนามมานะครับผมจะเปิดเกราะนะครับแล้วก็ในช่วงเปิดเกราะเนี่ยทุกการโจมตีของเขาจะเป็น True Damage นั่นเองนะครับ และถ้าหากว่าเลือดของตัวละครต่ำกว่า 50%เนี่ย Esterosa จะเปิดเกราะอีกรอบหนึ่งนั่นเองนะครับเท่ากับว่าเขาจะสามารถทน damage ได้ดีมากระดับหนึ่งเลยนั่นเอง แล้วก็ยังมี buff นะครับเวลาลงสนามเนี่ยจะทำให้สมาชิกเพื่อนร่วมทีมทั้งหมดนะครับได้รับ damage เบาลง 30%นั่นเองนะครับแล้วก็ skill ของเขานะครับผมก็จะเป็นการฟันศัตรูไปข้างหน้า ดูเหมือนจะเป็น skill ธรรมดานะครับแต่ก็สามารถทำ damage ได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับแถมยังมอบ buff ลด damage ที่ได้รับ 15%ให้กับตัวเองด้วยนั่นเองนะครับผมแล้วก็ ulti ของเขานะครับจะเป็นการโจมตีอย่างแรงนะครับซึ่งถ้าหากว่าอยู่ในสถานะเกราะเนี่ยก็จะสามารถทำ damage ได้แรงมากเลยนั่นเองนะครับผมนี่เป็นหนึ่งตัวละครที่ balance มากๆเลยนะครับเป็นตัวละครที่ผมแนะนำให้เล่นมากๆเลย แล้วก็มีโอกาสสูงมากที่คุณผู้ชมจะเปิดเจอน้องต้นเกมนะครับสามารถที่จะนำมาใช้แบกได้เลยนะครับผมเป็นตัวที่ balance ระหว่าง damage ก็ดี แทงก็ได้นะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นช่วง late game มาเนี่ย ก็เราจะไม่ค่อยได้ใช้น้องแล้วนะครับ เพราะว่าอาจจะทน damage ของ sniper ไม่ไหวนั่นเองนะครับผมต่างจากมาโลเนียเมื่อกี้นะที่ว่าถึกมากแต่ผมก็ยังแนะนำนะครับ ช่วงที่ผมเล่นใหม่ๆเนี่ยผมตัวละครนี้ขึ้น level 110 ก่อนเลยนะครับ สามารถแบกได้ยาวเลยนะครับ แบบคุณผู้ชมเล่นไปแบบประมาณ 5-6 เดือนนะครับผมก็ยังใช้ Esterosa แบกได้สบายๆเลยนั่นเองนะครับผมเหตุผลที่ผมมาเปิดหน้าตัวละครในนี้นะครับ เพราะว่าตัวละคร Esterosa เนี่ยเขาสามารถที่จะ rearm ได้นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวละครของผมเนี่ยที่ผมมีใน ID นะครับผม Esterosa ผมก็ทำการ rearm ไปนานแล้วนั่นเองนะครับ การ rearm คืออะไรผมจะแนะนำในนี้เลยดีไหมก็ เกริ่นคร่าวๆกันเลยแล้วกันนะครับ การ rearm หมายถึงว่า เราจะทำให้ตัวละครของเรานะครับ กลับไป level 1ใหม่ และครั้งนี้เขาจะกลับมาพร้อมความสามารถที่มากขึ้นนั่นเองนะครับ คล้ายๆกับการจุติในเกมอื่นนั่นเองนะครับผมนี่คือ Esterosa เวอร์ชันที่ rearm แล้วนั่นเองนะครับผมก็ จะมี skill เพิ่มขึ้นมานะครับผมพวก skill นะครับจากเดิมที่อัพได้ถึง level 5เนี่ยก็จะอัพไป level 10เลยนั่นเองนะครับก็จะยิ่งทำให้ Esterosa น่าเล่นขึ้นไปอีกนั่นเองนะครับแต่ว่าอย่างที่ผมบอกนะเวลาคุณผู้ชมเล่นตัวละครนี้นะครับแค่ร่างแรกก็โหดแล้วนะครับถ้าหากว่าเล่น rearm เนี่ยก็จะทำให้น้องเก่งขึ้นแล้วก็แถมท่าอมตะมาด้วยนั่นเองนะครับผมเรื่องนี้เดี๋ยวค่อยไปคุยกันทีหลังแล้วกันนะครับเรื่อง rearm เดี๋ยวจะเยอะเกินนะครับไปเราไปที่ เอ้ยไม่ได้ดิลืมไปอย่างหนึ่งเลยลืมพูดถึงเซตสวมใส่เลยนะสำหรับตัวละคร Esterosa นะครับก็จะเน้นใส่ของแท้งเต็มตัวเลยนั่นเองนะครับคือ HP Defense หรือว่าจะใส่ล้วนก็ได้นะครับผมขอยืม
내게 이런 건
เซตแท้งของจูชิยุนมาก่อนแล้วกันนะครับโดยที่ออฟหลักนะครับผมก็คือเป็น HP Defense นะครับ HP 4 Defense 4 อะไรก็ได้นะครับแต่ว่าออฟลองเหมือนกันนะครับ Anti Ground Damage Resist นี่ไม่มีไม่ได้เลยนะครับผมเพราะว่ามันช่วยลด damage ได้เยอะมากอย่างที่บอกนะครับก็เห็นไหม Anti Ground Damage Resist ทุกอันนะครับผมแล้วก็เซตที่ใส่นะครับผมก็แนะนำเป็น Inhibitor เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าเป็นเซตที่เป็นสายป้องกันเลยนั่นเองนะครับเหมือนเดิมนะครับผมต้นเกมคุณผู้ชมยังไม่มีเซตนี้ใส่เซตอะไรไปก่อนก็ได้นะครับขอให้ออฟหลักมันเป็น HP หรือ Defense ก็สามารถที่จะทำให้น้องถึกได้มากๆแล้วนั่นเองนะครับโอเคครับไปที่ตัวละครที่ 3 กันเลยครับผมสำหรับตัวละครที่ 3 นะครับผมจะแนะนำเป็น Serapel นะครับผมสำหรับ Serapel นะครับจะเป็นตัวละครที่เป็นแท้งแนวแชร์ damage นะครับก็คือถ้าหากว่า Serapel อยู่ในสนามเนี่ยเขาจะรับ damage แทนเพื่อนนะครับคือรับมา 50% นั่นเองนะครับอย่างเช่นถ้าหากว่าเพื่อนโดน damage 1,000 นะครับจะถูกแบ่งเข้ามาเข้า Serapel อยู่ที่ 500 นั่นเองนะครับเขาเลยเป็นตัวแท้งที่ ทำให้เพื่อนทั้งทีมถึกขึ้นนั่นเองนะครับก็คือรับ damage แทนเพื่อนนะครับด้วยความที่ตัวเองรับ damage แทนเพื่อนนะครับตัวละครจึงจำเป็นจะต้องใส่เซตที่เพิ่มความถึกอย่างมหาศาลนั่นเองนะครับผมไม่เช่นนั้น การรับ damage มาเนี่ยอาจจะทำให้ตายได้ง่ายๆเลยนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราค่อยคุยเรื่องเกียร์กันนะครับมาดูความสามารถโดยรวมมันก่อนนะครับตัวละครนี้จะเป็นตัวละครสาย masochist นะครับก็คือเขาเนี่ยชอบที่จะเจ็บปวดนั่นเองนะครับก็คือรับ damage แทนเพื่อน และจะมี passive ที่ค่อนข้าง masochist มากๆนะครับก็คือทุกครั้งที่เขาได้รับ damage นะครับหรือว่าทุกครั้งที่เขาเจ็บเนี่ยเขาจะทำการเพิ่มพลังโจมตีให้ตัวเอง 1%นะครับสูงสุดอยู่ที่ 99%นะครับก็คือถ้าหากว่า Serapel ยิ่งเจ็บเนี่ยเขาก็จะยิ่งเพิ่มพลังโจมตีให้ตัวเองนั่นเองนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยจะมีความสามารถใน PVP ด้วยนะครับก็เขาจะบอกไว้ว่าจะลดเลือดศัตรู 4.5%นะครับผมเป็นเวลา 3 วินาที โดยจะคำนวณจาก damage ที่ได้รับนั่นเองนะครับ ตรงนี้ผมยังไม่ค่อยอยากให้โฟกัสมากนะครับ มาดูที่สกิล passive กันนะครับ ทุกครั้งที่น้องโจมตีครบ 4 ครั้งนะครับ จะมีการใช้ Enhance Attack นะครับ ซึ่งจะโจมตีเป็นหมู่ไปบริเวณด้านหน้านะครับ แต่ที่เด็ดก็คือจะทำให้ Serapel นะครับผมลด damage ที่ได้รับลง 50%เป็นระยะเวลา 5 วินาทีนะครับ ก็คือทุกครั้งที่โจมตีครบ 4 ครั้งจะได้ buff ลด damage นั่นเองนะครับโอ้โหแหมแจ่มจริงๆเลยนะ และนี่คือสกิล Special Attack ที่ผมพูดถึงนะครับ เวลาใช้สกิลนี้ Serapel จะทำการรับ damage แทนเพื่อนนะครับ โดยที่เพื่อนโดน damage เท่าไหร่นะครับ 50%จาก damage นั้นจะถูกโอนมาที่ Serapel นั่นเองนะครับ แต่ว่าเขาเนี่ยจะสามารถ heal ตัวเองได้ด้วยนะครับผมเรียกได้ว่าแบบชิลเลยนะครับผมมีสกิล heal ตัวเองอีกต่างหากนะครับ แล้วก็สกิล ultimate นะครับผมที่เท่มากๆเลยนะครับที่เป็นเหมือนกับการปลดปล่อยพลังนะครับ อย่างที่บอกนะครับว่า Serapel เนี่ยพอเวลาเขารับ damage มานะครับด้วยสกิล passive เนี่ยจะทำให้พลังโจมตีของเขาเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับและเมื่อ ATK ถึง 99%นะครับผม max สุดเนี่ยและทำการใช้ ulti เนี่ยเขาก็จะสามารถทำ damage ได้ค่อนข้างแรงแบบน่าประทับใจเลยนั่นเองนะครับผมอาจจะไม่แรงเวอร์เหมือนตัวละคร damage แท้นะครับแต่ก็สามารถที่จะทำ damage ได้ดีเลยนั่นเองนะครับผม และ ultimate ของเขานะครับอัพขึ้น level 5เนี่ยจะส่งผลให้ stun ศัตรู 2 วิหลังจากใช้ ulti ด้วยนั่นเองนะครับผมโอเคครับนี่ก็คือตัวละคร Serapel นะครับเป็นตัวละครที่ชื่นชอบในการรับ damage แทนเพื่อนนะครับพูดตรงๆก็คือตัวละครนี้เนี่ยถ้าหากว่าเรามีไว้ในทีมเนี่ยสมาชิกในทีมเราจะโดน damage เบาลงนะครับเพราะว่า damage 50%จะถูกโอนมาที่ Serapel นะครับเพราะฉะนั้นเรามาดูเรื่องเกียร์กันนะครับผมจะใส่ของยังไงให้ Serapel ไม่ตายนะครับผมจะแนะนำเป็นเซต HP ล้วนไปเลยนะครับอย่างที่ผมใส่แท้งอยู่เนี่ย อันนี้คือไม่ค่อยแนะนำนะครับคือจะแนะนำให้ใส่เป็น HP ล้วนไปเลย ผมไม่น่าจะมีนะครับเซต HP ล้วน เดี๋ยวผมลองใส่ให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะ ออกมาทำไมเนี่ย ผมสมมตินะนี่คือสมมตินะครับ
더 많은 고통을 새겨 넣을 수 있다면, 더 많은 고통 을 새겨 넣을 수 있다 면.
เราจะใส่เป็น HP ล้วนแบบนี้เลยนะครับผมเพื่อที่เราจะได้มีเลือดเยอะๆนะครับเวลาเพื่อนโอน damage มาใส่เราเนี่ยเราจะได้มีแบบเลือดเยอะๆนั่นเองนะครับจะได้สามารถแทงได้ยาวๆนะครับแล้วก็แน่นอนนะครับผมออฟหลักออฟรองนะครับเราก็ยังคงเป็น Anti-Ground Damage Resist เหมือนเดิมนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมไม่น่าจะมีนะประมาณนี้ประมาณนี้ Anti Counter Damage Resist นะครับแล้วก็ Anti Ground Damage Resist นั่นเองเพื่อที่จะได้ถึกๆนั่นเองนะครับผมเอาจริงๆ Anti Counter Damage เพื่อนๆจะไม่ใส่ก็ได้นะครับแต่ว่าอันนี้เลยเราเผื่อ PVP ไว้ด้วยเลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็ Anti Ground Damage Resist เนี่ยอันนี้ต้องมีนะครับอันนี้สำคัญที่สุดเลยนะครับผมในเรื่องของเซตนะครับก็จะแนะนำเป็นเซต Inhibitor เหมือนเดิมนะครับผมก็ในตอนนี้ผมไม่ค่อยได้เล่นนะครับก็เลยไม่ได้ใส่เซตหรูให้น้องนั่นเองนะครับโอเคขอแถมข้อมูลนิดนึงนะครับผมตัวละครนี้จะมาพร้อมกับการปลด reactor ด้วยนะครับสำหรับ reactor ของ Serapel นะครับผมเอาง่ายๆเลยก็คือเมื่อใช้สกิลเสร็จนะครับจะทำการ enhance attack อัตโนมัตินะครับก็คือโจมตีพิเศษนะครับหลังจากใช้สกิล special ก็คือโจมตีพิเศษนะครับและ Special Skill นะครับหรือว่าสกิลเนี่ยจะลด cooldown 1วินาที ทุกครั้งที่เขาโดนโจมตีนะครับโดยที่จะมี cooldown 2วิไม่ต้องจำอะไรให้มากความนะครับเอาเป็นว่าปลดล็อกอันนี้ก็จะทำให้ตัวละครสามารถใช้สกิลได้บ่อยขึ้นแล้วก็ enhance attack ได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับผมก็ปลดล็อกไปแล้วเรียบร้อยนะครับถ้าเผื่อว่าต้องการใช้ของไหนก็ลองกด detail แล้ว เข้าไปดู โดยตรงได้นั่นเองนะครับผม โอเคนี่คือตัวละคร Serapel นะครับผมก็ ผมอาจจะเรียกเซราเฟลเซราเพลนะครับผมก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าตอนเล่นแรกๆเนี่ยผมนึกว่าตัวละครนี้มันอ่านชื่อว่าเซราเฟลนะครับผมเลยเรียกเซราเฟลบ้างเซราเพลบ้างนั่นเองนะครับผมโอเคครับช่างมันเถอะไปพูดถึงตัวละครตัวที่4กันเลยดีกว่าครับผมสำหรับตัวละครตัวที่4ที่ผมจะแนะนำนะครับก็เป็น Striker นะครับผม nanahara chifuyu นั่นเองนะครับผมพูดถึงภาพรวมตัวละครนี้นะครับจะเป็นตัวละครที่เด่นในเรื่องการลด defense ศัตรูนะครับเพราะว่าทั้งสกิล Special Attack และสกิล ulti ของเขานะครับจะมีความสามารถในการลดค่าพลังป้องกันศัตรูนะครับลดค่า defense ลงนั่นเองนะครับโดยที่จะลดอยู่ประมาณ 20%นะครับในสกิล passive นะซึ่งสกิล passive เนี่ยเขาจะบอกว่าไม่ว่าจะใช้สกิล Special หรือสกิล ulti นะครับ มันจะทำให้ศัตรูลด defense ลง 20%ซึ่งในการเล่นจริงเนี่ยเท่ากับว่าไม่ว่าเราจะใช้สกิลหรือ ulti นะครับจะทำให้ศัตรู defense ลดก็คือเราจะทำให้ศัตรูเนี่ย defense ลดแทบจะตลอดเวลาเลยนั่นเองนะครับซึ่งเหมือนเดิมนะครับผมอาจจะไม่พูดถึงทุกสกิลนะครับแต่ว่าผมจะบอกเลยว่า nanahara chifuyu เนี่ยเป็นตัวละครที่ค่อนข้างถึกแบบน่าประทับใจเลยนั่นเองนะครับนอกจากจะมี debuff ลด defense 20%ตลอดเวลาแล้วนะครับเขายังแบบสามารถยืนในสนามได้แบบสบายๆนะครับโอเคครับผมสำหรับเซตเกียร์นะครับผมที่สวมใส่นะครับก็จะเป็นเซต แทงนั่นเองนะครับผมก็คือ HP Defense นะครับเหมือนเดิมนะครับไม่พูดซ้ำแล้วเนาะก็คือ Anti Counter Damage Resist และ Anti Ground Damage Resist นั่นเองนะครับ nanahara chifuyu นะครับก็เป็นตัวละครที่ ต่อให้เราไม่ดูสกิลนะครับเราแค่เห็น
どう
น้องเนี่ยเราก็รู้สึกอยากเล่นแล้วนั่นเองนะครับผมโห
ややこしいっす。
แม่เท่จริงๆนะตัวละครสาวญี่ปุ่นแล้วก็ใช้ดาบนะครับผมแบบแม่ ตัวละครที่ผมชอบมากๆนะครับชอบดีไซน์ตัวละครมากๆตัวหนึ่งเลยนั่นเองนะครับก็ถ้าเพื่อนๆเปิดและได้ nanahara chifuyu นะครับก็บอกได้เลยว่าสามารถใช้เล่นได้ยาวๆนะครับจนถึงปัจจุบันเนี่ยเราก็ยังสามารถใช้ chifuyu มาเล่นได้นั่นเองนะครับเพราะว่าด้วยผลของการลด defense ของเขาแทบจะตลอดเวลาและความถึกที่สมเหตุสมผลนะครับทำให้ตัวละครนี้เนี่ยก็ยังเป็นตัวละครที่ผมเล่นอยู่จนถึงปัจจุบันก็ยังใช้งานในการตีบอสอยู่เลยนั่นเองนะครับ มาดูที่ตัวละครตัวสุดท้ายที่เราจะพูดถึงนะครับผมอันนี้เป็นตัว Defender นะครับที่จะเป็นสาย ลด damage ให้กับทีมนะครับผมก็คือ Carlota มาติเนสนั่นเองนะครับตัวละคร Carlota มาติเนสนะครับผมจุดเด่นของเขาก็คือการปักธงนะครับซึ่งธงเนี่ยจะทำให้เพื่อนร่วมทีมที่ยืนอยู่ในนั้นนะครับจะลด damage ที่ได้รับลง 20% เลยนั่นเองนะครับผมซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนั่นเองนะครับซึ่งตอนที่ Carlota ลงสนามเนี่ยเธอจะทำการปักธงโดยอัตโนมัติเลยนั่นเองนะครับและเมื่อโดนโจมตีระดับหนึ่งนะครับเธอจะทำการปักธงอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งข้อดีก็คือมันจะทำให้สมาชิกแนวหน้านะครับผมที่อยู่ข้างๆ Carlota เนี่ย จะโดน damage เบาลง 20% นะครับซึ่ง damage reduction 20%นี่เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับเพราะว่ามันจะทำให้เราถึกขึ้นมากๆเลยนั่นเองนะครับและ skill special ของตัวละครนะครับผมที่เขาเนี่ยจะดันไปข้างหน้าเสมอนะครับก็คือดันไปข้างหน้าดันไปข้างหน้านะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยนะครับ Carlota เนี่ย เขาจะไปปักธงให้กับแนวหน้าได้สบายๆนั่นเองนะครับแถม skill ultimate นะครับที่แปลกประหลาดมากๆสำหรับตัวแท้งนะครับเพราะว่าเขาสามารถที่จะ heal สมาชิกทั้งทีมได้นะครับผมปกติตัวแท้งไม่ค่อยมีนะครับตัวละครที่สามารถ heal ได้เนี่ยมีแทบไม่กี่ตัวนะครับแต่ว่า Carlota สามารถที่จะเป็นแท้งและ heal สมาชิกทั้งทีมได้นั่นเองนะครับผมก็เรียกได้เลยนะครับว่าเป็นตัวละครต้นเกมที่น่าปั้นมากๆนะครับเพราะว่าเขาเนี่ย ทั้งมี buff ถึกนะครับแล้วก็มี skill heal ให้กับเพื่อนร่วมทีมด้วยนั่นเองนะครับเป็นตัวละครที่ดีมากๆเลยนั่นเองนะครับและใช้คอร์สเพียงแค่3เท่านั้นนะครับอาจจะต้องขอพูดถึงข้อเสียของตัวละครนี้นิดนึงนะครับก็คือตัวละครนี้เนี่ยเขาจะเด่นไปด้าน Damage Reduction และการ heal นะครับแต่สิ่งที่ตามมาก็คือตัวละครนี้เนี่ยจะแทบไม่มี damage อะไรเลยนั่นเองนะครับก็คือเด่นเรื่องป้องกันแต่ว่าแย่เรื่องการทำ damage นะครับเพราะว่าพลังโจมตีนี่แทบไม่มีเลยนั่นเองนะครับผมแต่ผมก็ไม่ได้มองว่าเป็นข้อเสียนะเพราะว่าตัวละครคอร์สแค่3นะครับแต่ทำได้ขนาดนี้ก็ถือว่าเก่งมากแล้วนั่นเองนะครับผมสำหรับเซตสวมใส่นะครับผมก็จะมี 2 อย่างด้วยกันนะครับก็คือเพื่อนๆจะใส่เป็นแท้งเลยก็ได้นะครับ HP แล้วก็ Defense นะครับหรือถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะให้เป็น tank support นะครับก็สามารถเป็น tank cooldown ได้ ก็จะทำให้น้องเนี่ยสามารถที่จะ heal ได้บ่อยนะครับแต่ยังไงก็ผมแนะนำค่อนข้างเชียร์ไปทางแท้งล้วนมากกว่านะครับหรือว่าเพื่อนๆจะใส่เป็น tank cooldown ก็ดีเหมือนกันนะครับนี่แบบ ผมเลือกยากเหมือนกันนะครับเพราะว่าถ้าใส่ tank cooldown เนี่ยมันจะทำให้วน skill ได้บ่อย ulti ได้บ่อยก็จะ heal ได้บ่อยนั่นเองนะครับผมแต่ถ้าเพื่อนๆจะใส่ tank cooldown เนี่ยควรจะมีตัวแท้งแท้นำหน้าสักหนึ่งคนนะครับผมไม่เช่นนั้นถ้าใส่ tank cooldown นี่ Carlota อาจจะรับ damage ไม่ไหวนั่นเองนะครับแท้งแท้ก็อย่างเช่นเราให้ตัวแท้งตัวหลักนะครับผมเขานำหน้าให้นะครับและ Carlota เป็น tank cooldown ที่มาต่อนะครับผมนั่นก็คือสมบูรณ์แบบเลยนั่นเองนะครับโอเคครับนี่ก็คือ 5 ตัวละครที่ผมแนะนำให้เพื่อนๆปั้นต้นเกมนะครับจริงๆยังมีตัวละครที่คือพูดตรงๆเลยนะครับยังมีตัวละครที่เป็นตัวยืนแนวหน้าเก่งๆอีกเยอะเลยนั่นเองนะครับแต่ว่าตัวละครพวกนั้นเนี่ยอาจจะต้องใช้ความเข้าใจในการเล่นและอาจจะต้องใช้ของเยอะนะครับเพราะฉะนั้นผมเลยแนะนำตัวละครที่เล่นง่ายและคุ้มค่าในหลากหลายคอนเทนต์นะครับก็คือ 5 ตัวละครที่ผมแนะนำไปนั่นเองนะครับโอเคครับคลิปนี้ก็เดี๋ยวขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้เล่นใหม่ที่มาเล่น Counter-Strike นะครับถ้าหากว่าชอบเกมนี้นะครับและหวังว่าจะเล่นเกมนี้ไปยาวๆนะครับก็ กด Subscribe ช่องผมไว้ได้เลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะนำข้อมูลดีๆมาแชร์กันต่อนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พูดถึง 5 ตัวละครแนวหน้าน่าเล่นต้นเกมนะครับ และคลิปต่อไปจะเป็น 5 ตัวละครแบบใด ก็กด Subscribe ไว้รอดูกันได้เลยนั่นเองนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ดูมาตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าครับผม สวัสดีครับ
이 강대한지 세상의 실체를.